ติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้กันแน่ใกล้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะวันที่ 14 ธันวาคมนี้นะคะก็จะเป็นวันที่มีกลุ่มดาวนะคะกลุ่มดาวตกนะคะในกลุ่มของกลุ่มดาวตกเจมินิดนะคะเพิ่นจะตกลงมาและก็ที่สำคัญที่อุบลราชธานีเพิ่นได้ร่วมกันกับทางเครือข่ายดาราศาสตร์นะคะเพิ่นแนะนำวิธีการชมฝนดาวตกนะคะเจมินิสนะคะในคืนวันที่ 14 ธันวาคม 2566 และก็มีการจัดกิจกรรมใน 7 จุดในพื้นที่ของอุบลราชธานีค่ะ โดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนค่ะ เพิ่นมีการคาดหมายว่าในคืนวันพฤหัสบดีที่ 14 ธันวาคมนี้นะคะ จะมีปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิสนะคะ หรือว่าฝนดาวตกกลุ่มดาวคนคู่ก็จะเห็นเป็นลำแสงคล้ายกับลูกไฟสว่างวาบนะคะข้าม จะมีการเคลื่อนผ่านท้องฟ้านะคะ ในบางครั้งก็จะเกิดเป็นลูกไฟขนาดใหญ่
แบบนี้เลยนะฮะ
แม่นค่ะ ตามที่เห็นในภาพเลยนะคะก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ มาชมปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิสนะคะ หรือว่าฝนดาวตกกลุ่มดาวคนคู่
ครับ
ในคืนวันพฤหัสบดีที่ 14 นะคะ รุ่งเช้าของวันศุกร์ที่ 15 ธันวาคม 2566 เริ่มสังเกตได้ตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไปจนฮอดนะคะ รุ่งเช้านั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการเบิ่งฝนดาวตกเจมินิดเบิ่งแบบใดนะคะ หากว่านะคะเปิดนะคะท้องฟ้า หากเปิดที่เปิดโล่งปราศจากสิ่งกีดขวางนะคะทางภาคพื้นดินนะคะ
ครับผม
อย่างเช่นต้นไม้นะคะ
บ่มีต้นไม้บ่มีตึกราบ้านช่องนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
แล้วก็ห่างไกล แสงไฟบ้านเรือนเนาะพี่กุ้งเนาะ คืนนี้นะครับ ขึ้น 2 ค่ำแสงจันทร์นี่บ่เป็นอุปสรรคต่อการเบิ่งดาวเลยเด้ มิฉะนั้นก็ต้องหาไฟฉายแล้วก็แสงไฟโทรศัพท์ส่องเดินทางนะครับ แล้วก็ชมเบิ่งจันทร์เพื่อป้องกันสัตว์มีพิษนำ
ค่ะ ในช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมคะ ศูนย์กลางจุดกระจายฝนดาวตกก็จะพ้นขอบฟ้ามา 15 องศานะคะ ก็จะเริ่มแนมเห็นฝนดาวตกนะคะ
ครับ
พุ่งออกมาจากจุดนี้แหละค่ะ สาดกระจายไปทุกทิศทุกทางนะคะ เฮาก็จะมองเห็นดาวตกทุกทิศทุกทางคือกันนะคะ จากนั้นค่ะ ศูนย์กลางนะคะ ตรงดาวคลัสเตอร์ก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ชั่วโมงละ 15 องศา
ครับ
จนเช้ามืดเข้าสู่วันที่ 15 นะคะ ก็จะอยู่ศูนย์กลางกระจายคล้อยไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ ส่วนเวลาหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปค่ะ เข้าสู่ช่วงวันที่ 15 ธันวาคม ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คาดการณ์นะคะ ว่าจะมีฝนดาวตกหลายขึ้นประมาณ
ครับ
120 ถึง 150 ดวงต่อชั่วโมง ศูนย์กลางตรงบริเวณดาวคลัสเตอร์ก็จะอยู่กลางท้องฟ้า คล้อยไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเล็กน้อยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะต่อการชมนะคะ ฝนดาวตกในค่ำคืนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
บอกง่ายๆ สำหรับ พี่กุ้งครับ อันคือแฮ่งเดิกนั้นแฮ่งตกหลายเด้
ค่ะ สำหรับนะคะผู้ที่มักเบิ่งนะคะ เบิ่งดาวในช่วงวันที่ 14 ก็จะยังคงเห็นดาวเคราะห์อย่างเช่นนะคะ กระจุกดาวลูกไก่ ดาวไถ ดาวเต่า ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์เหล่านี้นะคะ ก็จะเห็นอยู่นะคะ สำหรับผู้ที่มักเบิ่งนะคะ ส่วนที่อุบลราชธานีมีการจัดเตรียมสถานที่ไว้ 7 จุด มีหม่องใดกันแน่ อยากจะไปไส ใกล้หม่องใดไปหม่องใด อ่ะ มาเบิ่งกันค่ะ มี
เจ็ดจุดนี่มีหม่องแน่ มีหม่องใดแน่ มาเฮามาเบิ่งกันนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็พี่กุ้งก็ต้องพาโอไปนำเด้
ค่ะ
สำหรับจุดที่ 1 ก็คืออุทยานแห่งชาติผาแต้มที่อำเภอโขงเจียมนะครับคุณผู้ชมครับ อยู่ที่ผาแต้มเนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าหม่องนี้ครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือได้ว่าเป็นจุดเซ็นเตอร์ในการจัดกิจกรรมนะครับ และก็จุดที่ 2 ก็คือมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี หรือ ม.อุบลเนี่ยแหละครับ อยู่ที่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ก็สามารถไปเบิ่งได้นะครับ และจุดที่ 3 ครับ อยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานี อยู่หนองขอนเฮานี่เอง
ค่ะ
อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับคุณผู้ชมครับ และจุดที่ 4 ครับ อยู่ที่น้ำตกผาหลวง อำเภอศรีเมืองใหม่นะฮะ จุดที่ 5 ครับ อยู่หาดชมจันทร์ อำเภอนาตาลครับ จุดที่ 6 นะครับ อยู่ที่บริเวณต้นจามจุรียักษ์นะครับผม ปากบ้อง อยู่ที่อำเภอโพธิ์ไทร จุดที่ 6 ครับคุณผู้ชมฮะ หม่องนี้นี่สามารถที่สิเห็นได้แบบว่า โอ้โห 360 องศาได้เลยพี่กุ้ง เพราะว่าอยู่สูงนั่นเองนะครับ อยู่ที่ผาหมออีแดงที่อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับ เพิ่นบอกว่านี่ก็เป็นฝนดาวตกเจมินิสนะครับ หรือเอิ้นง่ายๆก็คือดาวคนคู่นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ต้องไปกันเป็นคู่ไปเบิ่งจั่งสิฟิน แต่คันแม่นไปผู้เดียวก็บ่ค่อยฟินปานใด
ก็ไปได้คือกันค่ะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นการเรียนรู้เรื่องของระบบสุริยจักรวาลนำนะคะ อุบลก็มี 7 จุดนะคะ ใกล้หม่องใดก็ไป